ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้นๆ ข้าพระพุทธเจ้า ได้นอบน้อมเข้าเฝ้าทูลถาม ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา การที่เรา มองเห็นบุคคลอื่น หรือดวงจิตหนึ่ง ที่เขานั้นมีสภาวธรรม แทรกซ้อนหลายอย่าง เช่นว่า ถ้าเกิดว่ามีเจ้ากรรมนายเวร มีเงาของกรรมเก่า ส่งผลมาบดบัง บุคคลผู้นั้น ทำให้เรามองว่าคนคนนั้นไม่ดี มีสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ ทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนั้น จิตเขานั้น ยังทำแต่สิ่งที่ชั่ว ทั้งที่ในความเป็นจริง มันเป็นเงาของกรรมเก่า เป็นเงาแห่งเจ้ากรรมนายเวร มาบดบัง จิตของบุคคลผู้นั้น เขาไม่ได้เป็นเช่นนั้น เราจะสามารถ รู้ได้ทุกๆคนหรือเปล่าเจ้าคะ หรือจะรู้ได้เฉพาะแค่ ดวงจิต ที่มีคุณสมบัติพิเศษเท่านั้น และหากว่าเรา ปรารถนาที่จะรู้ เราจะต้องฝึกแบบไหนล่ะเจ้าคะ เราจะได้รู้ จะได้ไม่ต้องตัดสินคนอื่น ตามสิ่งที่เรามองเห็น รู้สึก เพียงแค่ผิวเผิน เราจะได้มองเจาะให้ลึก ให้ถึงข้างในและสิ่งที่ถูกต้อง อย่างแท้จริงนะเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การที่เรานั้น จะมองให้เห็นความเป็นจริง จิตของเรานั้น ต้องนิ่งก่อน เมื่อจิตของเรานิ่งแล้ว เราต้องมีความเป็นกลางกลาง ไม่เพ่งโทษ บุคคลผู้อื่น ว่าเขานั้นเป็นเช่นไร เราต้องทำใจ ให้นิ่งทำจิตให้สงบ แล้วค่อยๆดู ด้วยฌานของสมาธิ ที่สูง ฌานของสมาธิ ที่มีพลัง เราก็สามารถรู้ได้ลูกเอ๋ย ว่าเป็นความชั่ว ในณปัจจุบันนี้ ของบุคคลผู้นั้น หรือว่าเป็นวาระกรรมเก่า ของเขาที่ส่งมา เป็นดวงจิต ของเจ้ากรรมนายเวร คอยซ้อนคอยแทรกอยู่หรือเปล่า หรือเป็นคลื่นจิต ของดวงจิตอื่น ที่ส่งจิตมาหา ของดวงจิต ที่ไม่ สะอาด ที่มีวิบากมาก ส่งมาแทรกซ้อนอยู่ ลูกเอ๋ย หากว่าเรา ไม่ต้องตัดสินอะไร ด้วยมานะทิฏฐิ ด้วยอัตตาตัวตน ด้วยสิ่งที่เรารู้แล้ว เราเข้าใจแล้ว ฉันรู้ ฉันรู้แล้วอย่างนั้น เราก็จะสามารถ มองเห็นความเป็นจริง ที่ซ่อนอยู่ซ้อนอยู่ อย่างแท้จริง พระยาธรรมเอ๋ย ทุกคน ก็สามารถ รู้ได้ หากมันฝึกฝน ทุกคนสามารถรู้ได้ หากว่ามันทำเช่นนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดวงจิต ที่มีคุณสมบัติพิเศษ ที่เกิดมา เพื่อทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง ก็จะสามารถรู้ได้ โดยที่ไม่ต้องฝึกฝนมากมาย เพราะเขานั้น ถูกระบุ ถูกวาง สภาวธรรม ในแบบนั้น คือให้รู้แจ้ง อย่างแท้จริงเอาไว้ในจิตแล้ว เหมือนมีเครื่องเครื่องตรวจ มีญาณรู้ ที่จะรู้ได้ ลูกเอ๋ย ฉะนั้นเรา ก็สามารถรู้ได้ลูก หากเปิดใจให้กว้าง ไม่ตัดสินว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามความรู้ของตน มีเหตุผลในการพิจารณา และใช้ฌานกำลังสมาธิ ในการตรึกตรองอย่างแท้จริง
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วถ้าเกิดว่าเรา ไม่ใช้สมาธิที่นั่นอย่างแท้จริง พอเรามองปุ๊บ เราก็บอกว่าคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้น ทั้งที่อาจจะเป็นกระแสจิต ที่คลื่นสภาวธรรมที่มาจากจุดอื่น ทั้งที่อาจจะไม่ใช่ของคนคนนั้น หรืออาจจะเป็นเงาของกรรมเก่า คือเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นนะเจ้าเพียงแต่เรารับกระแสได้เราก็เลยคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้น และก็ไม่ได้ ตรวจดูสภาวธรรมนั้นๆให้เจาะลึกเข้าไปนะเจ้าค่ะ แล้วเราก็ไปโทษเขาหรือพูดว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่เราไม่รู้จริงเราจะเป็นบาปหรือเปล่าเจ้าคะและสมควรแก่การพูดหรือเปล่าเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย การกระทำอันใดก็ตาม ไม่ว่าทำไปด้วยรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ถ้าทำผิดก็คือผิด เพียงแต่ ความผิดโทษจะหนักหรือเบา ขึ้นอยู่กับเจตนานั้นๆลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าเรา ไม่รู้จริง แต่เราก็ดันไปคิดว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย ก็เลยไปสร้างเหตุของความทุกข์ใจให้บุคคลผู้อื่น ด้วยความไม่รู้ของเรา ก็เลยไปพูดไปกล่าวในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ ลูกเอ๋ย การทำผิด เราก็ต้องได้รับผลของมันเป็นแน่แท้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยเจตนาในณตอนนั้น รวมถึงในความเป็นจริง เราไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของบุคคลผู้อื่นเลย ว่าใครเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ หากว่าเรายังไม่แน่ใจว่า เราเป็นผู้รู้แล้ว หากว่าเรายังไม่แน่ใจว่า มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องตรวจต้องดู และหน้าที่นั้นก็สมมุติว่าเป็นเฉยๆเราไม่ได้ลุ่มหลง ในหน้าที่รู้ก็สักแต่ว่ารู้ไม่ได้ลุ่มหลงในสิ่งที่รู้หากว่าเราไม่ได้เป็นอยู่ในสภาวธรรมนี้ก็ไม่ควรไปยุ่งเรื่องของคนอื่นลูกเอ๋ย เพราะว่าตน ยังไม่ใช่ผู้รู้เพราะไม่มีหน้าที่ที่จะต้องรู้เพราะรู้แต่ไม่ใช่รู้จริง จึงไม่ควรยุ่งเรื่องของคนอื่น นั่นแหละลูกจึงถูกต้องและดีแล้วพระยธรรมเอ๋ย เหตุต่างๆทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ มีสิ่งที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นั้นๆอยู่มากมาย ฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดสิน ว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นสภาวธรรมนี้เป็นอย่างนี้เราต้องตรวจให้ดีก่อน ตรวจให้ดีแล้วก็ให้รู้กฎแห่งกรรมให้รู้เหตุและผลของที่มาอย่างแท้จริงก่อน ไม่ใช่พอคิดดูคงจะผิดคงจะถูกตามความคิดของตนเอง โดยที่ไม่ใช้ปัญญาอย่างแท้จริงตรึกตรอง โดยที่ไม่เข้าถึงปัญญาธรรม ที่แจ่มแจ้งอย่างแท้จริง โดยที่เรานั้นไม่รู้ยังมีคำว่าไม่รู้ซ่อนอยู่ในสิ่งที่รู้แล้วก็บอกว่าต้องถูกต้องใช่บุคคลผู้อื่นนั้นผิดแน่นอนก็เลยทำให้ตนนั้นเป็นกรรมทำให้ตนนั้นสร้างบาปเพิ่มทำให้ตนมีทิฏฐิอัตตาตัวตน ลูกเอ๋ยจงพิจารณาให้ดีพิจารณาตามกฎแห่งกรรมให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งใดหนอ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะตนได้ทำเอาไว้แล้วหรือเปล่า เพราะเหตุอะไรซ่อนอยู่ซ้อนอยู่ในนี้ ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะไอ้คนนั้นมันผิด ไอ้คนนั้นมันไม่ดีอย่างเดียวลูกเอ๋ย เหตุที่มันเกิดขึ้นกับเราก็เพราะเรานั่นแหละลูกต้องมีต้นสายปลายเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้นมาแต่ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะบุคคลผู้อื่นเขาไม่ดีไม่ถูกต้องฉันน่ะถูกต้องอยู่คนเดียวไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วเราจะพิจารณากฎแห่งกรรมแบบไหนล่ะเจ้าคะ เราจะได้เข้าใจทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
พระยาธรรมเอ๋ย กฎแห่งกรรมนั้นหากว่าเราจะพิจารณาให้เห็นอย่างแท้จริง เราต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้สมาธิที่ตั้งมั่น และต้องตัดคำว่าเราออกไปก่อน ทำจิตใจให้สงบ แล้วค่อยๆดูเหตุการณ์นั้นพิจารณา แล้วเราก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่า เหตุนี้เกิดเพราะเหตุนั้นเหตุนั้นเกิดเพราะมีเหตุนี้เกิดมาก่อน ลูกเอ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนแล้วแต่มีเหตุผล ทั้งในอดีตและอนาคตมันจึงก่อเกิดขึ้น แต่บางทีมันก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าคนนั้นผิดคนนั้นไม่ดีคนนี้ดีไอเราน่ะดีไอเขาน่ะไม่ดีไม่ใช่เพราะอย่างนั้นหรอกลูกเพียงแต่มันมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้นต่างหากลูกใช้ปัญญาพิจารณา ดูสิ่งเหล่านี้แล้วลูกก็จะเข้าใจอย่างถ่องแท้จะเป็นผู้มีปัญญาที่มีปัญญาอย่างแท้จริงจะไม่ใช่ผู้มีปัญญาแบบปลอมๆจะไม่ใช่ผู้มีปัญญาแบบเห็นตามความคิดของตนเอง
พระพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าการที่เรานั้นจะมองเห็นว่าสภาวธรรมของจิตดวงนี้เป็นสภาวธรรมของเขาจริงๆหรือมีจิตอื่นซ้อนรวมถึงมีวิบากกรรมเก่ามีอะไรที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ในสิ่งนั้นเราก็ต้องใช้จิตใจในความเป็นกลางๆไม่เข้าข้างตนเองถ้าสมาธิเรายังไม่นิ่งถ้าตัวของเราไปตัดสินคนอื่นทั้งที่เรายังไม่ใช่ผู้รู้แจ้งและไม่แน่ใจในสิ่งที่รู้หรือแน่ใจด้วยความไม่รู้อย่างแท้จริงของเรานั้น เราก็สามารถที่จะฝึกฝนได้ ด้วยการค่อยๆฝึกพิจารณาด้วยสมาธิที่หนักแน่นขึ้นเรื่อยๆด้วยปัญญาที่เป็นปัญญาธรรมอย่างแท้จริงอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ
ถูกต้องแล้วลูก เราต้องควรพิจารณา ฝึกฝนตนอยู่บ่อยๆ อะไรก็ตามลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าเราฝึกบ่อยๆ เราก็จะคล่องแล้วก็เก่งขึ้น ลูกเอ๋ย อะไรก็ตามถ้าเรายังไม่รู้ และไม่รู้จริง เราอย่าเพิ่งเอาความรู้ที่เป็นรู้ของเรานั้นไปตัดสินสิ่งทั้งหลาย มันก็จะกลับกลายเป็นยิ่งทำให้เราโง่อยู่กับไอ้ความรู้แล้วของเรานั่นแหละ ยิ่งโง่ยิ่งจมอยู่กับไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่ จะไม่สามารถข้ามไอ้ตัวโง่นั้นไปได้เลย ฉะนั้นจงฝึกฝนเถิดลูกเอ๋ย แล้วลูกจะได้เป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง ไม่เพ่งโทษบุคคลผู้อื่นตามความไม่รู้หรือรู้เปลือกภายนอกนั้นลูกเอ๋ย
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วถ้าเกิดการที่เรา จะรู้กฎแห่งกรรม เราก็ต้องวางใจให้เป็นกลางๆ รวมถึงถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม เราควรจะเอากฎแห่งกรรมมาพิจารณา ใช้สติใช้สมาธิอย่างถ่องแท้ ในการพิจารณาเหตุที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตรงหน้าเรานั้น ว่าเกิดเพราะอะไร มีขึ้นมาเพราะอะไร เพราะเหตุอันใดส่งผลให้มีมา และมีขึ้นมาเพื่อจะบอกอะไรเรา เราจึงจะเป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง เราไม่ควรที่จะตัดสินด้วยตัวของเราเอง ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าใช้ปัญญาแล้วมีปัญญาแล้ว ทั้งที่ยังไม่ใช่ปัญญาที่แจ่มแจ้งอย่างแท้จริง เราไม่ควรทำแบบนั้น อย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องแล้วลูก การที่เราจะตัดสินผิดตัดสินถูก เราต้องมีปัญญาที่เป็นปัญญาแจ้งโลกอย่างแท้จริง ไม่ใช่ปัญญาในโลก ไม่ใช่ปัญญาที่เป็นเปลือกภายนอก แต่ต้องเป็นปัญญาที่ทะลุปัญญา ปัญญาที่เหนือปัญญา ที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ ต้องเป็นผู้แจ้งโลก จึงจะเป็นปัญญาที่แท้จริงลูกเอ๋ย
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วเราก็สามารถฝึกได้ใช่ไหมเจ้าคะ ให้เรามีปัญญาที่แท้จริง
พระยาธรรมเอ๋ย เราสามารถฝึกได้ลูก ฝึกได้จากการที่เราวางอัตตา วางความมีปัญญาของเราไว้ หยุดยึดถือมันซะ แล้วก็ค่อยๆฝึก ดูเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราก็จะเป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้แจ้งโลกอย่างแท้จริง
พระพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเป็นผู้มีปัญญาแล้ว แต่ปัญญาที่เรามีอยู่ ยังเป็นปัญญาที่เป็นของเรา เป็นปัญญาที่ยังไม่ได้ดูกฎแห่งกรรม ไม่ได้ตรวจดูในสิ่งที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่อย่างแท้จริง ยังเป็นปัญญาของเราอยู่ เป็นปัญญาที่ตนยังยึดถืออยู่ ยังไม่ใช่ปัญญาที่ถูกต้องอย่างแท้จริงหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ปัญญาที่ถูกต้องอย่างแท้จริง จะไม่มีเป็นของใครทั้งนั้นลูก จะเป็นปัญญา ที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ตามกฎแห่งกรรม ตามธรรมชาติ ตามสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุและผลของมัน ตามสิ่งที่มันเกิดมันดับอย่างนั้นลูกเอ๋ยแต่จะไม่ใช่ปัญญาของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ฉะนั้นหากเราใช้ปัญญาที่เป็นของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ตรึกตรองดูแล้ว ย่อมมีความผิดพลาดลูกเอ๋ย เพราะจะมีความเห็นถูกอยู่ในตน เห็นผิดอยู่ในบุคคลผู้อื่น ฉะนั้นลูกเอ๋ย หากว่าเราปล่อยจิตปล่อยใจให้ว่างๆแล้วพิจารณาตามกฎแห่งกรรม ตามความเป็นจริง ให้ความเป็นจริงบอกเรา ปัญญาที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้น ความรู้แจ้งโลกก็จะบังเกิด นั่นแหละลูกจึงเป็นปัญญาที่แท้จริง
กราบขอบพระคุณพระองค์มากนะเจ้าค่ะ ที่ได้โปรดเมตตา อธิบายธรรมเรื่องปัญญาอย่างแท้จริง เรื่องถ้าเราจะรู้เราต้องทำแบบไหน แล้วลูกจะนำไปประพฤติปฏิบัติตาม รวมถึงจะได้นำไปเผยแผ่ให้กับญาติบุญได้เข้าใจในเหตุนี้ด้วย เพราะหลายๆครั้งที่ลูกเห็นหลายๆคน เขามักจะตัดสินอะไรด้วยสภาวธรรมที่เขาเห็น เขาเข้าใจ ทั้งที่มันเป็นแค่กระแสภายนอก ก็จะบอกว่าเป็นเพราะคนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไม่เจาะลึกเข้าไปให้ถึงจิต ไม่วัดให้เป็นระดับเป็นขั้นเป็นตอนไป ไม่แยกแยะว่าอันไหนคืออันไหน ก็เลยเหมารวมว่าไม่ดีไปเลย อย่างนั้นนะเจ้าค่ะ ลูกจะได้สอนให้กับญาติโยมที่เขามาฝึกฝน ให้เขาเข้าใจ ฉันได้บอกต่อให้กับทุกคน ให้เขารู้ เช่นที่พระองค์ได้แสดงมาเจ้าค่ะ สาธุ